ตอนที่533ความทุกโศกของตระกูลเฉา เจ้าว่าเลยนะ เย่หยวนเป็นหลานของเหลินซิงซุน2 วันมานี้ เย่หยวน ที่เป็นหลานชายของเหลินซิงซุน เป็นข่าวที่ได้แพร่กระจายอย่างช้าๆไปทั่วเมืองโวเฟินและตระกูลเฉาเป็นกลุ่มคนแรกที่ได้รับข่าวนี้ เมื่อเฉาเจิ้นได้ยินข่าวนี้ ทั้งความตกใจและความตื่นตระหนกก็ปกคลุมทั่วทั้งใบหน้า ไม่ต้องสงสัยเลยว่าข่าวนี้มันรุนแรงดั่งสายฟ้าฟาดตระกูลเฉาเพียงใด ความร้ายของเย่หยวน มันยังคงตราตรึงอยู่ในใจของเฉาเจิ้นตลอดเวลา การตอบคำถามของเขาในพันกำแพงปริศนา ทำให้เฉาเจิ้นหวาดกลัวอย่างไม่น่าเชื่อ แต่เดิม ยังโชคดีที่เหลิงซิงซุนเข้ามาขวางและขัดแย้งกับเย่หยวนในหอมรกตงาม ซึ่งตอนนั้นเฉาเจิ้นก็รู้สึกสุขใจยังบอกไม่ถูกเธอว่าใครจะไปคาดคิดว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ ปรากฏว่า ตระกูลเหลิน กับมีหลานชายเพิ่มอีกคนหนึ่งนั่นคือเย่หยวนนี่เอง อาณาจักรพลังของเย่หยวนไม่ได้สูงก็จริง แต่บุคคลนี้ เป็นคนพิเศษ เกินกว่าที่จะท้าทาย ใดๆได้ ไม่เพียงแต่ศาสตร์แห่งโอสถเท่านั้นที่ท้าทายสวรรค์แต่ความน่ากลัวแท้จริงก็คือ เบื้องหลังของเขายังมีสามนิกายอันยิ่งใหญ่และชี้ให้คอยสนับสนุนอยู่ ซึ่งไม่มีใครสามารถท้าทายได้เลย การดำรงอยู่ของบุคคลนี้ อาจกล่าวได้ว่าเป็นหายนะของตระกูลเฉาครั้งยิ่งใหญ่ ความมั่นคงและหลักประกันทั้งหมดของตระกูลเฉาขึ้นอยู่กับพันกำแพงปริศนาแต่เกินนั้น ทุกสิ่งคงพังทลายเป็นแน่หากอยู่ต่อหน้าเย่หยวน หากเย่หยวนไม่ได้คนตระกูลเหลิน มันเท่ากับว่าเขาไม่ได้อยู่ฝ่ายใด และเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมของเมืองวูเฟินที่ยังคงอยู่ต่อไป เหลินซิงซุนจึงไม่มีทางเลือกนอกจากเข้าไปช่วยฝ่ายตระกูลเฉา แต่หากเย่หยวนเป็นคนตระกูลเหลิน สถานการณ์ทั้งหมดจะพลิกกลับอย่างสิ้นเชิง ด้วยขอบเขตความรู้ในศาสตร์แห่งโอสถของเย่หยวนเขาสามารถเข้ามาท้าทายคำถามในชั้นที่7ได้โดยตรง และแม้ว่าเขาจะไม่ประสบความสำเร็จในขั้นตอนทั้งหมดก็ตามแต่เพียงแค่นั้นก็ท้าทายสวรรค์มากพอแล้วที่จะผลักดันชื่อเสียงตระกูลเหลินขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ในตอนนั้นตระกูลเหลินคงยิ่งใหญ่จนไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพิง อิทธิพลของตระกูลเฉาอีกต่อไป เพราะเย่หยวน กลายเป็น อีกหนึ่งผู้รอบรู้ที่ไม่ต่างอะไรจากพันกำแพงปริศนาเลย เหลินซิงซุนมองว่าตระกูลเฉาเป็นไม้หนามที่อยู่ข้างกายมาโดยตลอด หากเย่หยวนมีความน่าเชื่อถือพอจนเปรียบเสมือนผ่านกำแพงปริศนาแบบมีชีวิต เหลินซิงซุนจะมีโอกาสเผด็จศึกตระกูลเฉาแน่นอน ถูกต้องข่าวนี้ได้รับการยืนยันแล้ว หากย้อนกลับไปบุตรสาวคนสุดท้องของเหลินซิงซุนได้อพยพไปยังดินแดนทางเหนือกับนักหลอมโอสถไร้ชื่อ และนางกลายกำเนิดบุตรชายคนหนึ่งในแคว้นแห่งความตาย ซึ่งบุตรชายคนนั้นก็คือเย่หยวน ผู้กล่าวขึ้นเป็นลูกชายคนโตของเฉาเจิ้น เฉาคุนในปัจจุบัน เขาเป็นจอมราชาโอสถระดับต่ำแล้ว แตกต่างจากเฉาฟางที่ถูกกดขี่อย่างหนักโดยเหลินตง เฉาคุนคนนี้ถือเป็นอัจฉริยะอันดับต้นๆในรุ่นที่สองแห่งตระกูลเฉาที่โดดเด่นอย่างมากในเมือง เมื่อเทียบกับคนรุ่นเดียวกันอย่างเหลินอยู่เจียน เฉาคุนเก่งกว่ามาก บรรดาลูกชายทั้งหมดของเฉาเจิ้น คนที่เหลินซิงซุนกลัวมากที่สุดก็คือเฉาคุน เขาเป็นคนที่มีแนวโน้มมากที่สุดที่จะก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดแห่งจอมราชาโอสถ ตราบใดที่จุดสูงสุดแห่งจอมราชาโอสถเกิดขึ้นในตระกูลเฉา ขั้วอำนาจในเมืองวูเฟินจะค่อยๆ เอนไปยังตระกูลเฉาอย่างเลี่ยงไม่ได้ หลายปีที่ผ่านมาเฉาเจิ้นได้แต่อดทนอย่างเงียบๆเพื่อรอคอยสักวันที่เฉาคุนจะผงาดขึ้น แต่การดำรงอยู่ของเย่หยวนกลับทำลายแผนการทั้งหมดของเขาอย่างสมบูรณ์ เฉาเจิ้นสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เขาทิ้งตัวลงที่เก้าอี้พร้อมขมวดคิ้วอย่างหนัก ข่าวนี้มันช่างโหดร้ายเกินไป ตัวเขา ยิ่งต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นไปอีก ข่าวอื่นล่ะ การแสดงออกของเฉาคุน ดูไม่ดีนะเมื่อได้ยินและกล่าวขึ้นว่า มีข่าวลือเกี่ยวกับ ภายในของตำหนักเจ้าเมือง เพียงแต่ ข้าไม่อาจทราบได้ว่าจริงหรือไม่ กล่าวมา มีคนลือกันว่า2 วันต่อมาเหลินซิงซุนส่งประกาศสู่สาธารณชนเพื่อแจ้งเรื่องสำคัญ แม้จะไม่ทราบว่าคืออะไร แต่การคาดการณ์นี้ เรื่องนี้จะต้องเกี่ยวข้องกับเย่หยวนเป็นแน่ เฉาเจิ้นรู้สึกปวดใจอย่างไม่อยากจะเชื่อ แต่เดิมหลายสิ่งอยู่ในเมืองวูเฟินนี้ค่อยๆเอนมาหาตระกูลเฉาอย่างช้าๆ แต่เย่หยวนกลับมาเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง จากหน้ามือเป็นหลังมือ หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็หันไปจ้องลูกชายของตนแล้วถามว่า เจ้าคิดว่าเย่หยวนมันแข็งแกร่งเพียงใด สำหรับเรื่องพันกำแพงปริศนา ในวันนั้นเย่หยวนได้เข้ามาท้าทายพันกำแพงปริศนา แม้ว่าเจ้าคุณจะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แต่หลังจากเหตุการณ์วันนั้น ตัวเขา ที่มาทราบทีหลังก็ราวกับเห็นแสงวาบเข้ามาทันที ในฐานะที่เป็นทายาทตระกูลเฉาสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การศึกษาพันกำแพงปริศนา เฉาคุณเป็นจอมราชาโอสถจึงมีความชัดแจ้งมากต่อคำถามในชั้นที่7แห่งพันกำแพงปริศนา คำตอบของเย่หยวนมันต้องทำให้เขาต้องถอนหายใจด้วยความรู้สึกอันต่ำต้อยของตน เด็กหนุ่มคนนี้แข็งแกร่งเกินไป เฉาคุณลำพึงอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มขึ้นมาอย่างขมขื่นแล้วส่ายหัวว่า ข้าจนปัญญาที่จะเดา แม้ว่าเย่หยวนจะตอบไปเพียง20ข้อแต่20ข้อนั้นเขา กลับสามารถตอบได้ทันทีโดยไม่ต้องคิดเลย ยิ่งไปกว่านั้น คำตอบทั้งหมดก็ถูกต้องอย่างสมบูรณ์แบบ มันแสดงให้เห็นแล้วว่า คำถาม20ข้อนั้นมันง่ายสำหรับเขา ส่วนที่ว่าขีดจำกัดของเขาอยู่ที่ใดก็ไม่มีใครล่วงรู้เว้นแต่ เฉาคุณหยุดกล่าวไปก่อนแต่เฉาเจิ้นทราบความหมายของเขาดีเว้นแต่ปล่อยให้เย่หยวนท้าทายต่อไปเรื่อยๆบางทีพวกเขาอาจจะทราบถึงขีดจำกัดของขอบเขตความรู้เย่หยวนก็เป็นได้ ในชั้นที่7แห่งพันกำแพงปริศนา อาจกล่าวได้ว่ามันเป็นคำถามของเซียนสวรรค์ แม้ว่า20ข้อนั้น จะเป็นเพียงส่วนที่อยู่ต่ำสุดของชั้นที่7แต่ความยากของมันถือเป็นที่สุดแห่งดินแดนที่สุดแล้ว แต่คำถามที่ท้าทายสวรรค์เช่นนี้กลับกลายเป็น ของเด็กเล่นไปในทันที เมื่ออยู่ต่อหน้าเย่หยวนและบางที มันอาจจะง่ายเกินไปจนทำให้เขารู้สึกเบื่อหน่ายเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นจึง มิอาจ มีใครล่วงรู้ได้เลยว่าขีดจำกัดของเย่หยวนนั้นอยู่ที่ใดแน่ อย่างไรก็ตามปัญหาก็คือตระกูลเฉากล้าปล่อยให้เย่หยวนเข้ามาท้าทายประกาศศาสนาของตระกูลต่อไปหรือไม่ เมื่อม่านอันลึกลับ แห่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ถูกเปิดออกมาทีละขั้นทีละขั้นต่อไป ที่แห่งนั้นคงมิอาจได้ชื่อว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีก หลังจากนั้นไม่นานเฉาเจิ้นก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่และกล่าวว่า ตระกูลเฉาของเราดำรงอยู่มาหลายพันปี ซึ่งตลอดมาพวกเราก็ผ่านช่วงเวลาแห่งความเจริญรุ่งเรืองและเสื่อมโทรมมาหลายต่อหลายครั้ง แต่พวกเราก็สามารถผ่านมันมาได้ ตระกูลเฉาถูกโดนกดขี่ มาโดยตลอด ซึ่งพ่อเอง ก็ไม่คิดจะยอมแพ้สักครั้ง แต่ครั้งนี้ เฮ้ย เจ้าออกไปก่อนเถอะ พ่อขออยู่คนเดียวสักพัก เมื่อเห็นสีหน้าของเฉาเจิ้น เฉาคุนก็โศกเศร้าอย่างมากเช่นกัน ความพยายามของเฉาคุนในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาทั้งหมดก็เพื่อเอาชนะตระกูลเหลิน แต่ปัจจุบันด้วยการปรากฏตัวของเด็กหนุ่ม อาณาจักรลอสไว้ระดับสองความหวังทุกอย่างจึงหายไปราวกับฟองสบู่ที่แตกออก ซึ่งมันก็ทำให้เขาไม่พอใจและ ส่งผลถึงจิตใจอย่างรุนแรง แต่ความจริงมันก็เป็นเช่นนี้ ไม่ว่าเขาจะไม่พอใจเพียงใด สุดท้ายก็ต้องเผชิญกับมัน สิ่งที่เฉาเจิ้นกำลังคิดอยู่ เฉาขุนยอมทราบดีเป็นธรรมดา เขาคุ้นคิดอย่างหนักว่าจะทำอย่างไรให้ตระกูลเฉายังคงอยู่ต่อไปได้ ตระกูลอันใหญ่โตที่สืบเชื้อสายมาหลายพันปี สุดท้ายก็ต้องเผชิญกับการล่มสลายเช่นนี้จริงๆกันเลยณตำหนักเจ้าเมือง ปัจจุบันเหลินอยู่เจียนเป็นแขกที่เข้ามาเยี่ยมเรือนพักของเหลินหงหลิน เหลินอยู่เจียนกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า หงหลิน เจ้าและพี่เขยใช้เวลาอย่างลำเค็ญมาตลอดหลายปี คงต้องประสบความยากลำบากไม่น้อยก็จริง ในที่สุดหลังจากที่ท่านพ่อคุ้นคิดอย่างหนัก ตอนนี้พวกเราก็กลับมาเป็นครอบครัวดังเดิม ที่สามารถนั่งพูดคุยกันได้ แต่เหลินหงหลินรู้สึกไม่พอใจอย่างมากและกล่าวตอบทันทีว่า คุณคิดอย่างหนัก หากไม่ใช่เพราะหยวนเอ๋อเขายังจะคิดเช่นนั้นอีกหรือไม่ นอกจากนี้สามีและตัวข้าก็ปฏิบัติต่อรัฐฉินเป็นดั่งบ้านของพวกเราไปแล้ว แล้วจะกลับเป็นดั่งเดิมได้อย่างไร เนื่องจากเหลินอยู่เจี้ยนเป็นคนมีมารยาทและขี้เกรงใจ เมื่อได้เห็นว่าเหลินหงหลินยังเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง เขาก็รู้สึกอึดอัดใจไม่น้อย แต่ในขณะเดียวกัน เย่หานก็โผงขึ้น หวังทำให้บรรยากาศโดยรอบราบรื่นขึ้น หงหลิน แม้ว่าครอบครัวของเราจะลำบากยากเข็ญในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลายปี แต่สุดท้ายทุกอย่างก็จบลงอย่างสวยงาม เรื่องใดที่ผ่านไปแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปเถอะ ในความเป็นจริงเย่หาน จะไม่รู้สึกขุ่นเคืองใจเลยได้อย่างไร แต่ด้วยนิสัยของเย่หานที่ไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวและ ความอดทนอันโดดเด่นนั่นเอง จึงทำให้เขาสามารถปล่อยวางเรื่องทั้งหมดได้หมด ภายในใจของเย่หาน เขาทราบดีว่าความสำคัญของเย่หยวนนั้นไม่ธรรมดาเลย ส่วนเหลินหงหลินเองก็สามารถกลับไปในตระกูลเหลินได้แล้วเช่นกัน ดังนั้นเขาจึงไม่มีอะไรให้กังวลใจอีกต่อไป และเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตไม่มีอะไรที่เขาไม่สามารถปล่อยผ่านไปได้เช่นกัน ตอนที่ 534 ป่าวประกาศทั่วทั้งเมือง เมื่อได้ยินเย่หานกล่าวดังนี้ เลินฮงหลินเองก็ไม่มีอะไรจะต้องกล่าวแล้วเช่นกัน แม้ว่าเลินฮงหลินจะไม่พอใจในตัวของเหลินซิงซุนอย่างมาก แต่สุดท้ายในใจของนางก็ยังเห็นเหลินซิงซุนเป็นพ่ออยู่วันยังค่ำ อันที่จริงแล้วคำกล่าวของเย่หยวนในวันนั้นมันได้เขย่าทัศนคติของท่านพ่อไปมาก2 วันมานี้เขาพูดคุยกับข้าดีกว่าเมื่อก่อนมาก และเขาก็แต่กล่าวเรื่องที่ตนทำผิดต่อพวกเจ้าซ้ำไปซ้ำมาอยู่บ่อยครั้ง แต่เพียงเพราะนิสัยปากแข็งของเขาจึงไม่ยอมมาขอโทษพวกเจ้าตรงๆเท่านี้ เลินยูเจียนกล่าว เย่หานโบกมือปัดและกล่าวว่า เรื่องในอดีตมันก็จบไปแล้ว แล้วจะให้ท่านเจ้าเมืองมาขอโทษพวกเราได้อย่างไร เลินยูเจียนพยักหน้าและกล่าว ต่อว่า ข้าสงสัยว่าพี่เขยจะวางแผนทำอะไรต่อไป เย่หานกล่าวต่อว่า ข้าได้คุยกับฮงเลนแล้ว หลังจากนี้อีกพักหนึ่งพวกเราจะกลับไปยังนิกายเมฆาราตรีพร้อมกับผู้ทรงสูงสุดเทียนเชอร์ในเมื่อที่นั่นเป็นบ้านของหยวนเอ๋อมันก็จะเป็นบ้านของพวกเราด้วยเช่นกัน เหลินอยู่เจียนยิ้มอย่างขมขื่นและกล่าวว่า ทั้งสองยังคงขุ่นเคืองในตัวของท่านพ่ออยู่ใช่หรือไม่ เย่หานส่ายหัวและกล่าวว่า เหตุใดท่านพี่ถึงกล่าวเช่นนั้น ความปรารถนาของข้าถูกเติมเต็มอย่างสมบูรณ์แล้วและไม่มีความแค้นหรือขุ่นเคืองใดๆอีกเพียงแค่ว่า พวกเราเข้าใจหยวนเอ๋อดีว่าคิดอะไรอยู่ตัวเขาไม่ต้องการที่จะเป็นปรมาจารย์หนุ่มแห่งเมืองวูเฟินแน่นอนและสักวันเขาจะไปยังนิกายเมฆาลาตีซึ่งความกังวลที่สุดของเหรินหงหลินและข้าคือหยวนเอ๋อเราไม่เต็มใจนักที่จะพากจากเขาไปอีก เหรินอยู่เจียนตระหนักทราบในทันที แล้วเขาก็กล่าวต่อว่า แท้จริงแล้วข้าเข้ามาพบทั้งสองในวันนี้ก็เพราะท่านพ่อตั้งใจจะทำอะไรบางอย่างและต้องการความเห็นของพวกท่านด้วย เย่หานและเหลินหงหลินหันมาจ้องหน้ากันอย่างฉับพลันด้วยความงุนงงเล็กน้อย เมื่อได้ยินว่าเหลินซิงซุนต้องการจะฟังความคิดเห็นของทั้งสองโดยเช่นนี้พวกเขาก็อดที่จะประหลาดใจไม่ได้เลย ท่านพี่โปรดกล่าวมาเถอะ ท่านพ่อ รู้สึกผิดต่อพวกเจ้าอย่างมากในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา จึงต้องการจะจัดงานสมรสอย่างเหมาะสมให้ ในวันนั้นท่านพ่อจะประกาศต่อหน้าผู้คนทั่วทั้งเมืองหูเฟินในความผิดที่ก่อขึ้นและจะกล่าวขอโทษพวกเจ้าสำหรับเหตุการณ์ตอนนั้น แต่เพียงเพราะเขาไม่กล้ามาถามทั้งสองตรงๆเขาจึงส่งข้ามาถามความเห็นเช่นนี้เหลินยูเจี้ยนกล่าว เย่หานไม่อยากจะเชื่อในหูตัวเองกับสิ่งที่ได้ยินไปเขาไม่คิดเลยว่าเหลินซิงซุนจะกล้าทำอะไรแบบนี้จริงๆเมื่อก่อนเขาเคยสัมผัสกับอารมณ์อันเกรี้ยวกราดของเหลินซิงซุนมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว และในคราวนี้ ที่กลับมายังเมืองบูเฟิน อารมณ์ของเหลินซิงซุนก็ดูแย่ลงหนักกว่าเก่า ถึงกระนั้นใครจะไปคิดว่าหลังจากเหตุการณ์ใน2 วันก่อนเหลินซิงซุนเปลี่ยนไปได้มากขนาดนี้ เย่หานรู้สึกได้เลยว่าการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะเย่หยวนนำพามา สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับก่อนเลยก็คือการขอความเห็นของเหลินซิงซุนมันทำให้เย่หาน ตื่นเต้นอย่างที่สุดตั้งแต่ที่เขาพาเหลินหงหลินเดินทางไกลออกไปจนลงมายังแดนทางใต้นั้น พวกเขาต่างยุ่งมากในกิจการต่างๆของรัฐฉินไหนจะเรื่องการดูแลเย่หยวนอีกพวกเขาจึงไม่เคยมีโอกาสจัดงานมงคลสมรสขึ้นมาเลยสักครั้ง แม้ว่าเหลินหงหลินจะติดตามเย่หานมาด้วยความตั้งใจของนางเอง แต่เขากลับรู้สึกว่าตนได้ติดหนี้นางมาโดยตลอด อย่างไรก็ตามการจัดงานสมรสในเวลานี้ที่ยิ่งใหญ่และเหมาะสมกับฐานะของนางบันที อาจจะ ชดเชยอะไรให้แก่เหลินหงลินได้ก็เป็นบ้างใช่หรือไม่โดยเฉพาะงานมงคลสมรส ที่ได้รับคำอวยพรจากเหลินซินซุนโดยตรง มันเป็นอะไรที่วิเศษอย่างมากสำหรับพวกเขาเว้นเสียแต่ การที่เหลินซินซุนประกาศเรื่องเช่นนี้ออกไปให้แก่ผู้คนในเมืองเฟินทราบโดยทั่วกันมันจะไม่เป็นการทำลายหน้าตาของเขาหรอกหรือ เมื่อคิดถึงจุดจุดนี้มันจึงทำให้เย่หานลังเล เย่หานชำเลืองมองเหลินหงลินอย่างลึกซึ้งเหลินหงลินเองก็คลี่ยิ้มอันอ่อนโยนออกมาและกล่าวว่า ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของสามีข้าเลย พวกเขาต่างผจญกับเรื่องแย่ๆและสถานการณ์ยากลำบากมามากมาย จึงทราบดีว่าอีกฝ่าย มักคิดอะไรอยู่ แต่เหลินหงลินมองตาเย่หานเพียงครั้งเดียวนางก็รู้สึกว่าเขากำลังกังวลในเรื่องใด เย่หานรู้สึกซาบซึ้ง อย่างยิ่งอยู่ในใจและกล่าวว่า หงลิน หลังจากที่เรากลับนิกายเมฆาราตรีแล้วเราค่อยเชิญผู้อาวุโสสูงสุดเจียนเชอร์มาดูแลและจัดการเรื่องพิธีจะดีหรือไม่ แต่ทางเหลินอยู่เจียนเองก็เปลี่ยนไปทันทีและกล่าวว่า พี่เขย ต้องการจะกลับไปยังนิกายเมฆาราตรีมากกว่าที่เต็มใจจะยอมรับคำขอโทษจากทางพ่อหรือ พี่เขยจะดูไม่ทำเกินไปหน่อยหรือ เย่ฮานส่ายหัวและกล่าวว่า ท่านพี่ ท่านเข้าใจผิดแล้ว ท่านเจ้าเมืองเป็นถึงผู้ปกครองของเมืองหัวเฟิงแห่งนี้ เขายังมีฐานะเทียบเท่ากับปรมาจารย์พันปีแห่งนิกายทั้งสามอีกด้วย แล้วเขาจะทำเรื่องเช่นนี้ ให้พวกเราได้อย่างไร ท่านลุงไปบอกตาแก่นั่นเลยว่าสำหรับเรื่องนี้ข้าเห็นชอบในนามของท่านพ่อเอง ในขณะนั้นเองจู่ๆเย่หยวนก็ส่งเสียงดังขึ้นจากด้านนอกประตู เย่หยวนเดินเข้ามาในเรือนอย่างช้าๆและกล่าวต่อว่า ตาแก่นั่นเป็นหนี้บุญคุณท่านอยู่ และมันก็เป็นสิ่งที่ท่านคุ้มควรได้รับมันแล้ว <laughs> ดูเหมือนว่าตาแก่นั่นจะไม่ได้โง่เลย ถึงใช้พวกท่านในการมัดตัวข้าไว้ แต่ข้าก็ขอยอมรับได้ว่าสิ่งที่ต้องการจะทำมันสอดคล้องกับความต้องการของข้าอยู่พอดี เย่หานงุนงงอย่างมากกับสิ่งที่เย่หยวนกล่าวไป เด็กคนนี้ไม่มีความสุภาพต่อผู้อาวุโสกว่าเลยในขณะที่พูด แต่เย่หยวนในปัจจุบันมิใช่เย่หยวนในอดีตต่อไป เขากลายเป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลอย่างมากในวงกว้าง แม้ว่าใบหน้าของเขายังดูเยาว์วัยไปมาก แต่เขาก็ยังเติบโตขึ้นจนกลายเป็นต้นไทรสูงตระหง่าไปแล้ว แม้ว่าทัศนคติของเย่หยวนจะดูไม่เหมาะสมแต่เขาก็ไม่กล้ากล่าวอะไรเช่นกัน หยวนเอ๋อมันจะดูไม่เหมาะสมไปหน่อยหรือ ท่านเป็นปู่ของเจ้านะ เย่หานกล่าวด้วยเสียงอันนุ่มนวล เย่หยวนกล่าวตอบด้วยรอยยิ้มทันทีว่า <laughs> ข้าไม่ขอนับเขาเป็นปู่สักคนละกัน และอันที่จริงตระกูลเหลินก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับข้าเลยด้วยซ้ำ สำหรับตัวข้ามีเพียงท่านพ่อท่านแม่เท่านั้นที่เป็นคนสำคัญที่สุด คนที่เกือบจะสังหารท่านอย่างไร้เหตุผลเช่นนั้นข้าไม่จำเป็นต้องให้เกียรติเขาเลยสักนิด นอกจากนี้การที่เขาป่าวประกาศให้คนทั้งเมืองทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้ ท่านคิดว่าเขาจะเสียหน้าจริงๆหรือ เย่หานงุนงงอย่างมากในขณะที่กล่าวถามไป แล้วไม่ใช่อย่างนั้นหรือ เย่หยวนส่ายศีรษะเล็กน้อยและกล่าวว่า โลกแห่งการต่อสู้มักใช้กำลังในการพูดคุย แตกต่างจากโลกแห่งโอสถที่ใช้ จิตวิทยาในการพูดคุย แม้มันจะเป็นเรื่องที่อื้อฉาว แต่ ก็คงไม่แย่ไปกว่าการที่เขาจะต้องสูญเสีย การที่เขาประกาศให้คนทั่วทั้งเมืองทราบว่า ตัวเขายอมรับในตัวของลูกเขยแล้ว มันเท่ากับว่า เขา ยอมรับข้าเป็นหลานแล้วเช่นกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ทำให้ตำแหน่งของเจ้าเมืองของเขาปลอดภัยมั่นคงยิ่งขึ้น ไม่ใช่เพราะเย่หยวนต้องการจะเป่าประกาศอวดอ้างตนเอง แต่ทั้งหมดมันเป็นความจริง ความแข็งแกร่งของตระกูลเฉารุ่นที่สอง มันเป็นรากฐานที่ฝังลึกในตระกูลเฉาแล้วล่ะ สิ่งเหล่านี้ จะไม่เหลือความน่ากลัวอีกเลย หากอยู่ต่อหน้าเย่หยวน ส่วนเย่หานเองก็ไม่ใช่คนโง่ เมื่อเย่หยวนกล่าวเช่นนี้ไป เขาเองก็เข้าใจทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เขาก็มิได้มีความเครียดแค้นต่อเหลินซิงซุน แล้ว แถมการกระทำของเหลินซิงซุนเช่นนี้ มันได้ มีหลายสิ่งที่ต้องจ่ายกลับไปเช่นกัน บุคคลที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดแห่งโลกโอสถอย่างเหลินซิงซุน การที่จะให้เขาออกมาขอโทษต่อหน้าทุกคน มันจำเป็นที่จะต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมาก แถมคนอย่างเหลินซิงซุน มันยิ่งต้องใช้ความกล้ามากกว่าคนทั่วไปเป็นเท่าทวี สำหรับเหลินซิงซุนที่ต้องยอมทำขนาดนี้ อาจกล่าวได้ว่าเขากลับใจได้แล้วจริงๆ ในการที่เขาทำไปทั้งหมดก็เพื่อวันข้างหน้าของตระกูลเหลิน เมื่อเย่หานเข้าใจถึงสถานการณ์ เขาก็ไม่กล่าวปฏิเสธใดๆอีก ก่อนจะพยักหน้าและกล่าวว่า เอาละ ข้าเข้าใจแล้วในสิ่งที่เจ้ากล่าวมา โอ้ จริงสิ ไม่ใช่ว่าเจ้าเก็บตัวอยู่หรอกหรือ เหตุใดถึงออกมาเร็วนักล่ะ เย่หยวนกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า ท่านเป็นถึงเจ้าภาพงานมงคลสมรส และลูกชายคนนี้จะไม่เข้ามาให้ของขวัญท่านได้อย่างไร ในขณะที่กล่าว เขาก็หยิบขวดโอสถขนาดเล็กทั้งสองออกมา แล้วมอบให้แก่เย่หานทันที